เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นในวงการบันเทิงที่หลายคนจับตามองหลังมีคนออกมาเมาว่านางเอกซุปตาคืนดีแฟนเก่า ซึ่งทำเอาชาวเน็ตโยงไปที่หลายคู่มาก และมีชื่อของซุปตาสาวอย่างอั้มพัชราภากับไฮโซพกติดโผอันดับต้นๆอีกด้วยค่ะ ด้วยก่อนหน้านี้มีภาพทั้งคู่อยู่ด้วยกัน และแฟนๆยังเชียร์ให้กลับมาคบกันอีกด้วย และล่าสุดยิ่งตอกย้ำว่าหรือจะเป็นคู่นี้จริงๆ เมื่อทางด้านเอศุภชัยผู้จัดการส่วนตัวของอั้มพัชราภานะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์คลิปบรรยากาศชิลๆในอินสตาแกรมเป็นภาพไฮโซพกร้องเพลงรักขณะที่อั้มนั่งฟังอยู่ใกล้ๆ ทำเอาแฟนคลับฟินและคอนเฟิร์มว่าเป็นคู่นี้ ต่างออกมายินดีกันสนั่นเต็มโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ แต่ยินดีไม่ทันไรนะคะ ทางด้านเอศุภชัยรีบออกมาเบรกแรงกันเลยทีเดียวค่ะ โดยโพสต์ข้อความว่า คนโทรมาหาพี่เอกันเยอะมากเลย ว่าพี่อั้มกับพี่พกดีกันแล้วหรอ ตอบเลยนะคะว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะหายสงสัยกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามากดหัวใจกันให้รัวๆแถมกับอดเสียดายไม่ไหวกับคู่นี้